มาดูความน่ารักของเพชรพลอยกันค่ะ ลูกสาวพ่อบอยแม่แอน น่ารักจริงๆ พ่อบอยจบงานเลิกงานก็ได้เล่นกับลูกสาวแม่แอนด้วย ดูครอบครัวดูแล้วมีความอบอุ่นน่ารักดี อะไรพอสอนได้ก็รีบสอน ฉลาดมากพ่อบอยสอนให้ทำอะไรก็ทำ แม่แอนดูแล้วมีความสุข เนี่ยค่ะการเลี้ยงดูแลลูกนี่เป็นสิ่งสำคัญ ให้เวลากับลูกได้ดีมากๆ มีเวลาอันเล็กน้อย ก็เสียสละที่จะมาอยู่ดูแลลูก น่ารักจริงๆเลยทำงานเหนื่อยๆ กลับมาเจอลูกสาวหายเหนื่อยทันที สุขสันต์วันครอบครัวจริงๆวันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงานของทั้งสองเลยนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองห้าหกหก นะคะ ปีที่แล้ว วันนี้คือวันครบรอบแต่งงานของทั้งสอง เอ บี เลย ก็ขอให้ทั้งสองมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่กันนานๆ รักกันนานๆนะคะ มาดูคลิปน่ารักน่ารัก
ตบมือหน่อย เอ้ย
พ่อบอยแม่แอนก็ยังคงมีคลิปความน่ารักน่ารักของลูกสาวทั้งสอง ฝึกตั้งแต่เด็กๆเลย อนาคตคือธิดาน้อยต้องเป็นหมอลำแน่ๆ ต้องเก่งเหมือนพ่อบอยแม่แอน แอนก็เอาภาพน่ารักน่ารักมาฝากแม่ๆทุกท่านนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่แอนพ่อบอยด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอนก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากบอยสิริชัย ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามไว้พบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ